สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์การที่ได้เป็น เค โอ แอล หรือว่า Creator ของเกม Zone โฟร์ ค่าย Extreme นะครับผมขอย้อนกลับไปก่อนที่ผมจะมาเป็น เค โอ แอล นะครับย้อนกลับไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะครับที่ผมได้รู้จักเกม Zone โฟร์ นะครับซึ่งแน่นอนเลยครับตอนนั้นผมยังเป็นเด็กกระโปรงอยู่นะครับสมัยนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเด็กกอเบาะนะครับเข้าเกมได้เนี่ยเข้าไป พี วี พี กันอย่างเดียวเลยนะครับสำหรับเกม Zone โฟร์ ในยุคนั้นนะสำหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นเนี่ยก็ยังมีการซื้อขายเป็นพ่อค้าเป็น แซด เอ็ม อะไรอย่างงี้นะครับก็ยังหารายได้จากเกมได้ด้วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทางเกมก็ถูกปิดตัวไปนะครับแล้วตอนนี้นะครับผ่านเวลาล่วงเลยมา สิบ ปีนะครับก็โดยประมาณนะนะเออแต่ปีที่แล้วนะครับเกม Zone โฟร์ ค่าย Extreme นะครับก็ได้ทำการเปิดตัวเกมเกมนี้ขึ้นมานะครับโอ้โหบอกเลยว่าทั้งภาพและเสียงบรรยากาศร้านเกมเนี่ยมันลอยเข้ามาในหัวนะครับเห็นภาพตัวเองตอนเป็นเด็กกระโปรงนะครับและเราก็อยากสานฝันซะด้วยนะครับไม่รอช้าครับกดดาวน์โหลดทันทีนะครับความรู้สึกแรกที่เข้าเกมมาเลยนะครับรู้สึกเหมือนได้ย้อนวัยนะครับเหมือนกลับไปเป็นเด็กนะครับคิดถึงแบบบรรยากาศในห้อง พี วี พี นัวๆนะครับแล้วก็การแต่งตัวที่แบบแฟชั่นแบบโคตรเท่เนี่ยหลังจากที่เกมเปิดได้ไม่นานนะครับก็ได้มีโพสต์รับสมัคร เค โอ แอล หรือว่า Creator นะครับตัวผมเองก็ได้ลองสมัครไปนะครับปรากฏว่าผ่านครับพอได้เข้ามาเป็น เค โอ แอล นะครับก็ได้เห็นอะไรอีกมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เขาแบบจัดให้ เค โอ แอล ได้เล่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแจกของขวัญนะครับหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆที่มาจากทาง เค โอ แอล ก็ตามหรือว่าจะเป็นทีมงานจัดมาให้ก็ตามนะครับบอกเลยว่าทีมงานเนี่ยพร้อม support ตลอดนะครับฟังดูเหมือนอวยนะแต่ก็เขา support จริงๆนะครับและที่สำคัญนะครับเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยเราสามารถติดต่อทีมงานได้โดยตรงเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เซิร์ฟนี้ทำถึงมากๆเนี่ยก็คือการจัดกิจกรรมนะครับบอกเลยว่ามีกิจกรรมแบบทุกเดือนเบิ่มๆนะครับบอกเลยว่าไม่ให้เหงากันแน่นอนนะฮะนี่แหละครับที่ผมชอบที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นกิจกรรมนะครับมันทำให้ผู้เล่นเนี่ยมีอะไรได้ทำกันตลอดและถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะโหลดเกมมาเล่นนะครับบอกเลยว่าเป็นเซิร์ฟแท้นะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมบอกเลยว่าเจอกันในห้อง พี วี พี โดนแน่ bye